สวัสดีค่ะ หายไปนานเลยนะ นี่ไม่ค่อยจะได้อัปเดตในเรื่องของการเลี้ยงแมลงสักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเข้ามาหลายอย่าง แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้เลี้ยง ยังเลี้ยงเหมือนเดิมนะคะอาชีพการเลี้ยงจิ้งหรีดเป็นอาชีพหลักของอนิตรองลงมาก็จะเกี่ยวกับการค้าขายนะหลายๆท่านที่เลี้ยง ที่เข้ามาสอบถาม นะถึงอาชีพของการเลี้ยงแมลงเนี่ย ให้แนวคิดแบบนี้ดีกว่า มันไม่ได้สำคัญในเรื่องของวิธีการเลี้ยงนะ วิธีการเลี้ยงเนี่ยมันมีแชร์อยู่ทั่วไป เพื่อนๆหาใน YouTube หาในเฟซเนี่ยเขาก็แชร์วิธีการเลี้ยง หรือกระทั่งในช่องของนิดเองนี่แชร์ไว้ละเอียดมาก ทุกขั้นตอนทุกปัญหาที่เจอแชร์ไว้ละเอียดเว้นแต่ว่าเราจะไม่ดูกันเท่านั้นเองนะ ทีนี้ในเรื่องของการเลี้ยงแมลงอ่ะใครๆหลายๆท่านที่เข้ามาสอบถามนี่เชื่อว่าอยากต้องการมีรายได้จากตรงนี้ นะสิ่งสำคัญในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรก็ช่าง ไม่ว่าจะเริ่มต้นนิดๆหน่อยๆนะ หนึ่งถึงสองบ่อเนี่ยถ้ามันมีต้นทุนเมื่อไหร่ นั่นก็คือเริ่มทำธุรกิจแล้วนะคะ การที่เราซื้อหัวอาหารนี่แหละเป็นต้นทุน การที่เราลงมือทำบ่อนี่แหละเป็นต้นทุน การที่เราลงมือเลี้ยงนี่แหละค่ะ ค่าแรงเราเองเนี่ยก็เป็นต้นทุน จากนั้นมันก็เป็นในเชิงของธุรกิจไปหมดเลย ทีนี้พอคนเลี้ยงเลี้ยงแล้วชอบกังวลอะกังวลว่าไม่รู้จะขายใคร ไม่ต้องไปคิดเยอะค่ะ เราขายเนี่ยออมแอมแถวเราเนี่ย ขายข้างบ้าน ขายคนในหมู่บ้าน ขายในชุมชน ไม่ต้องยังยังไม่ต้องไปมองตลาดไกลยังไม่ต้องไปมองหาห้องเย็นที่ไหนรับซื้อเยอะ ห้องห้องเย็นที่ไหนส่งออกบ้าง ห้องเย็นที่ไหนรับแบบจำนวนเยอะวอลลุ่มเยอะรับทีหลายๆสิบตันหลายๆร้อยตันหลายๆหมื่นตันนะเรายังไม่มีกำลังผลิตขนาดนั้น ให้เพื่อนๆมองในในส่วนที่เราสามารถทำได้ มองออกจากตัวเรา มองมองละแวกแถวบ้านเราเนี่ยนั่นคือแหล่งตลาดชั้นดีเลยนะหลายๆท่านชอบเป็นกังวล มันทำให้เราไม่กล้าที่จะเดินแล้วก็ตัดสินใจทำ อย่าเอาความกลัว อย่าเอาความกลัว นะมาเป็นขีดจำกัดของเราเอง เราเลี้ยงแล้วลองไปขายเพื่อนบ้านเรา เดี๋ยวเขาอร่อยนะเขาก็จะกลับมาซื้อเราอีกที แล้วก็การทำตลาดตลาดจิ้งหรีดเดี๋ยวนี้มันไม่ได้วุ่นวายยุ่งยากเนื่องจากเป็นที่ยอมรับโดยกว้างแล้วล่ะ ใครไปไหนเห็นเขาก็รู้ว่าจิ้งหรีดไปไหนเขาเห็นเขาก็รู้ราคาด้วยซ้ำนะว่าต้องขายราคานี้แน่เพราะส่วนใหญ่เขาขายถ้วยยี่สิบสามถ้วยห้าสิบ ส่วนราคาปลีกนี่แล้วแต่เราตั้งแต่ให้อย่าต่ำกว่าร้อยห้าสิบบาทนะเนื่องจากหัวอาหารมันแพงฉะนั้นราคามันต้องเกินร้อยห้าสิบอย่างนี้เองขายที่ร้อยห้าสิบขึ้นร้อยแปดสิบก็มีโลสองร้อยก็มีโลสองร้อยห้าสิบก็มีนะแล้วแต่เกณฑ์แล้วแต่เกณฑ์แล้วแต่ว่าฤดูกาลนั้นมันเป็นแบบไหนนะฉะนั้นปลอบใจหลายๆท่านที่กำลังมองอาชีพนี้แล้วกำลังเริ่มเลี้ยง ไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อนไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องคิดว่าเลี้ยงเยอะๆแล้วจะไปขายใครเลี้ยงให้มันได้ ขายที่เราเองมีให้หมด แล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปนะคะให้มองแบบนี้มากกว่านะคะมันไม่ได้สำคัญนะว่าเราเพิ่งเข้ามาเราจะเก่งเท่ากับคนที่เขาเลี้ยงกันอยู่นานๆไหม เราเพิ่งเข้ามาเราเป็นมือใหม่เขาเป็นมืออาชีพเราจะทำรายได้ให้เท่ากับเขาได้ไหมอย่าไปให้ความสำคัญแบบนั้นโฟกัสที่ตัวเราเองค่ะแข่งที่ตัวเราเองพัฒนาตัวเราเองวันนี้ แมลงตาย ครั้งหน้าแมลงเราจะต้องตายน้อยลงเนี่ยให้ตั้งเป้าประมาณนี้นะคะแล้วมันจะมีกำลังใจเดินไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้ทุกท่านจ้ะ